วันนี้นะครับ เราพามาที่วัดเสด็จนะครับ วัดเสด็จเนี่ยอยู่ใน ตอนนี้เรามาอยู่ภายในวิหารนะครับ ก็ถ้าใครมาก็กราบมากราบหลวงพ่อโตภายในวิหารนี้ได้นะครับ จะมีองค์หลวงพ่อองค์ใหญ่อยู่นะครับ เป็น พระประธานในวิหารนะครับ มีพระอยู่หลายองค์นะครับภายในวิหารนี้นะครับ ก็มีสมเด็จพระจันทร์โตนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พระประธานภายในวิหารนี้นะครับ องค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเดินดู องค์หลวงพ่อกันนะครับ องค์นี้นะครับ มีชื่อว่าหลวงพ่อโตนะครับ ภายในองค์หลวงพ่อเนี่ยจะเป็น พระพุทธรูปที่เป็นกลนศิลาแลงนะครับอยู่ภายในนะครับ แล้วก็สร้าง พอกด้วยปูนอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับ สร้างเมื่อราวปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยถึงปีพศสองพันนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประจำวัดนะครับ ถ้าใครมาที่วัดเสด็จนะครับอย่าลืม เข้ามากราบองค์หลวงพ่อโตนะครับภายในวิหาร สมเด็จพระจันทร์โตได้นะครับ นี่เราเดินอ้อมนะครับมาด้านหลังนะครับ องค์หลวงพ่อปิดทองนะครับ ปิดทองใหม่ทั้งองค์นะสวยงามมากนะครับ อันนี้ภายในวิหารก็ตกแต่งสวยงามนะครับ วัดเสด็จเนี่ยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ถ้าใครมานะครับอย่าลืมมากราบองค์หลวงพ่อได้ที่วิหารนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะพาไปก็คือเป็น รอยพระพุทธบาทจำลองโบราณนะครับอยู่ที่วิหารนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่วิหารกันนะครับ เดี๋ยวออกจากวิหารนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่วิหารเพื่อไปชมรอยพระพุทธบาทจำลองกันนะครับ เดินออกจากวิหารนะครับสมเด็จพระจันทร์โตนะครับ รอยพระพุทธบาทจะอยู่ ไม่ไกลนะครับ จะเห็นบันไดเป็นพญานาคอยู่นะครับ ด้านข้าง ก็จะมีรูปหล่อองค์หลวงพ่อพานะครับ อดีตเจ้าอาวาสนะครับของวัดนะครับ ให้ได้กราบกันนะครับ เราเดินขึ้นบันไดพญานาคขึ้นไปนะครับ บริเวณด้านบนนะครับ เป็นมณฑปนะครับ ที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองอยู่นะครับ เป็นรอยพระพุทธบาทโบราณนะครับ จะมีคำบูชารอยพระพุทธบาทอยู่ด้านหน้านะครับ บริเวณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ โบราณนะครับ ให้ชมกันนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับเข้ามาที่เมืองกำแพงเพชรนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามากราบนะครับรอยพระพุทธบาทโบราณนะครับ จะอยู่ ที่มณฑปนะครับ ภายในมณฑปนะครับก็จะมีภาพวาดนะครับ สวยงามนะครับ จุดสำคัญนะครับภายในวัดเสด็จนะครับ ก็จะมี วิหารหลวงพ่อโตนะครับ ที่คนเข้าไปกราบกันนะครับ เพราะหลวงพ่อโตเป็นพระเก่าแก่โบราณนะครับ ซึ่งภายในเป็นกลนศิลาแลงนะครับ และถูก ฉาบด้วยปูนปั้นเป็นองค์พระพุทธรูปอีกทีหนึ่งนะครับ สร้างราวปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับถึง ปีพศสองพัน นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เป็นมณฑปนะครับที่ประดิษฐาน รอยพระบาท โบราณนะครับ เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองโบราณนะครับ มีอยู่สองจุดหลักๆนะครับถ้าใครได้มีโอกาสมาที่วัดเสด็จนะครับ อย่าลืมนะครับ